โอ้โหคนดูดาร์กเน็ตเหลือ1,000กว่าตัวรีอัสเหลือ300กว่าตัวคนดูโอ้โหมันเหลือเริ่มน้อยแล้วนะครับผมก็เป็นละครที่บอกเลยว่าโคตรจะหายากจัดเลยคนดูสำหรับรีอัสแล้วก็ดาร์กเน็ตนะครับผมไม่ได้หวังอะไรคนดูขอแค่ดาร์กเน็ตสักตัวก็ยังดีเฮ้ยประเด็นก็คือมันมี drop rate บอกด้วยอย่างหนึ่งก็คือ มันมีแค่ 2,000 ตัวเท่านั้นคนดูวาสนาบักไดนอแต่ไหลผมดูว่างๆคนดูขอหาตัวนั่งที่ไหลหน่อยก็แล้วกันนะครับผมคนดูอุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะสองตัวนี้หน้าตาคุ้นๆจังคนดูมันใช่ตัวแลที่มันอยู่ที่ป้ายเมื่อกี้ไหมอ่ะใช่หรือเปล่าคนดูฮะอุ้ยได้แล้วเหรอขออนุญาตใส่เบสซิ่งนะครับผมคนดูว้ายนี่มันรีอัสนี่นาคนดู <laughs> คนที่ดูคลิปตอนนี้บอกกูกำหมัดแล้วพี่ <laughs> เราได้มาแล้วสลับรีอัสนะครับผมพี่เท่ไหมน้อง พี่เท่เปล่าดูดิหวานแววพุ่งวิ่งเลยก็วันนี้นะผมตามชื่อคลิปเลยก็คือเราจะมาทำการเล่นรีอัสแล้วก็ดาร์กเน็ตที่เราเพิ่งได้มานั่นเองครับผมถามว่าได้มาจากไหนแล้วก็สุ่มมาแล้วก็ได้มาเชื่อไหมไม่รู้เดี๋ยวแปะรูปให้ดู <laughs> รูปใครก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูเอาเข้ามาง่ายๆเลยก็คือขโมยมาครับผมฮะอยากให้ผมบิดหรือเปล่าคนดูถ้าอยากมันขายเท่าไหร่คนดูถ้าขายได้ราคาสูงๆจะได้บิดมาขายนะครับผมกูบิดหมดไม่สนลูกใครและซึ่งก็มีเอฟเฟกต์ด้วยคนดูฮะดูดิมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมบอกเลยเท่มากๆแต่วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการเล่นสองตัวนี้นะครับผมแต่ว่าผมบอกก่อนว่าผมไม่เคยดูเรื่อง High School DxD ประมาณแล้วเราเลยไม่รู้ตัวละครเกี่ยวกับลีอัสเลยรู้แค่ว่าเป็นนางเอกใช่ไหมประมาณนั้นไหมส่วนดาร์กเนี่ยนี้เราค่อนข้างจะชอบมากครับผมคนดูเรื่องนี้ตอนนี้กำลังตามหาคาซึมะอยู่คนดูฮะแล้วก็เมกุมินเนาะในส่วนของอาควาแล้วก็ดาร์กเน็ตนี่ตอนนี้เราก็มีเรียบร้อยแล้วอยากจะเก็บให้ครบทีมนะครับผมคนดูแต่ตอนนี้นั้นขอลงก่อนละกันนะว่ามีอะไรบ้างเนาะใครมันวิ่งมาพร้อมกับข้อความมาน่ะ <laughs> กูว่าอะไรเชียวตัวจริงไหมโอ้โหลีอัสนั่งไกลขนาดนี้ยังไงก็ตัวจริงสิครับน้องบนไหลพี่เท่ไหมน้องไงล่ะน้องถ้าน้องตอบดีๆแล้วก็เท่ครับโอเคไงถือว่าน้องตาถึงถือว่าเองตาถึงนั่นเองว่าแต่จะลงไรแต่ว่ามันก็ไม่ได้ buff ดีขนาดนั้นนะครับพอดูฮะเบซิ่งก็ถือว่าธรรมดาแต่ว่าแค่มันเป็นตัวที่ มีแค่ 2,000 ตัวในเกมเท่านั้นก็เลยแบบว่าเท่นิดนึงนะครับผมพี่ซูมได้แล้วเหรอแน่นอนน้องชายระดับพี่แล้วก็บิดมาแน่นอนน้องชายพี่ผู้เดียวได้แปะบอกให้เด็กมันอึ้งให้เด็กมันร้องแปลว่าผู้เดียวได้นั่นแหละช็อกเลยทำหน้าสิ้นหวังจงกรีดร้องกรีดร้องออกมาน้องกรีดร้องออกมาแจสมินพี่ได้ชาโดหญิงยังเอ้ยจริงคนเดียวคนดูมีคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ครับชาโดการ์เด้นมันมีตัวละครหญิงด้วยนะพี่โอเคยังไม่ได้เลยมันทำนานมากคุณดูมันต้องใช้แบบหลาย point มากครับผมต้องลงไอเซนนะฮะก็คือเป็นร้อยนะอย่าบอกเองได้แล้วนะไวไปถ้าได้แล้ว <laughs> ไวไปและพอหลังจากนั้นเราก็ทำการจัดเซตตัวเพื่อจะไปลงในส่วนของไอเซนกับ FC ของเรา2คนนั่นเองครับผมเพราะว่าเขาอยากจะลงอย่างนึงก็คือเขาสามารถแบกเราได้ก็ น่าสนใจครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียวสำหรับ2คนนะครับผมและซึ่งเซตทีมของเราก็คือประมาณนี้เลยครับผมคนดูฮะเดียบโลได้ลงสนามครั้งแรกเอาว่าคนดูเราไม่ได้ลงไอเซนมานานมากคนดูฮะ ประเด็นก็คือที่ไม่ค่อยอยากลงเพราะมันขี้เกียจนะครับผมกะจะลงสัก 2,000 3,000 นาทีมันโผล่ไป 5,000 6,000 คุณเหนื่อยอะคนดูลงกันนานโสงอมเราไปหาตัดคลิปดีกว่าอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคเหมือนจากการเซตทีมของเราก็คือ slow ใช่ไหมคนดูว้าว นี่ตรงนี้ผมพอจำได้อยู่เดี๋ยวขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนเอฟเฟกต์นั้นไม่จำเป็นเราดูแค่แล้วก็บอกคนดูเดี๋ยวมันน่ารำคาญเกินไปคนนะเพราะว่าเอฟเฟกต์โกโจเนี่ยมันโหดมากอีกอย่างหนึ่งคือกูเข้า TikTok ไม่ได้เลยโกโจตอนเนี้ยติดโครงการรัฐบาลครูฮะโครงการคนละครึ่ง <laughs> แม่ก็จะรออ่านในมังงะพัดวันอาทิตย์นะคนดู มาพร้อมวันพีชแม่ง <laughs> spoil เต็มหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้จำเดือดจริงคนดูฮะ วันพีชนี่คือสู้กับคิซารุคนดูฮะ มหาเวทผนึกมารก็ซาคุนะสู้กับโกโจแต่ว่า ก็ <laughs> จบแล้วคนดูอธิบายที่ก็จบแล้ว My Hero ก็คือออไมครับผมเอ็กซ์เตนนะครับผมฮะสู้กับออฟอร์วันส่วนแอตตากูไปไหนก็ไม่รู้เว้ยนี่มันตัวแล้วนี่ว่าคนดูตัวผู้หญิงไหมนี่ไงคนดูชาโดหญิงนะครับผม <laughs> น่ารักจังน่ารักจังในเรื่องไม่มีใช่ไหมคนดูในเรื่องไม่น่าจะมีนะครับผมตอนนี้ก็คือ map นี้คิดอะไรไม่ออกก็ตัวละครหญิงแทนนะครับผมเดี๋ยวมีมาแน่คนดูฮะโงกุลหญิงนารูโตะร่างหญิงโอ้โห มาแน่ๆไหวชิวเลยตอนนี้ไหวชิวจะจัดถึงหมื่นไหมคนดูวันนี้คุณว่าจะถึงหมื่นวิไหมแต่ไม่แน่นะคนดู <laughs> ไม่แน่นะว่าแต่ตอนนี้ตั้งไหนเนี่ยน้องชายพี่เดวโลเนี่ยตั้งแต่ทำมาเรายังไม่เคยเอาไปลองเล่นเลยคนดูดูดิเวล1อยู่เลยนะครับผมยังไม่ลองเล่นเลยอ๋อตรงนี้เหรอทำไมตั้งเนี่ยมันตีถึงเหรอมันตีถึงเหรอน้องชายมันตีถึงเหรอถามว่าแล้วกันสงสัยแต่คิดว่าน้องน่าจะให้คำตอบเราได้ถ้าถึงได้อัพเลยนะครับอัพให้ตันไปเลยแต่คิดว่าน่าจะใช้แค่ skill เลยมั้งใช่ไหมน่าจะกดใช้ skill นะครับผม skill มันจะครอบคลุมไปถึงตรงนั้นเหรออันนี้ไม่รู้นะเอามากด skill ครับโอเครู้เรื่องเลยน้องชายรู้เรื่องเลยงั้นจัดไป skill มาโดนทั้ง map โอเคถือว่าคุ้มอยู่งั้นนะถือว่าคุ้มอยู่ให้กดตอนไหนบอกพี่ชายแล้วกันนะน้อง <laughs> พี่เตรียมกดเลยพี่เตรียมกดเลยโอเคมีตัวไหนในอัปเดตที่เข้ามาเพิ่มบ้างอะผมไม่ได้ตามดูเลยคนดูไม่ได้ตามสุ่มเลยช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเกมเท่าไหร่ครับผม AFK อย่างเดียวนะผมเก็บ gem ไว้สุ่มตู้ Stardust นะแม่งเกลือสุดๆไปเลยเพิ่งไปสุ่มมาด้วยไม่อยากบอกว่าตัวอะไรบ้างนะครับผมระหว่างที่เราไม่ทำอะไรเรามาลองนี่กันก่อนไหมคนดูรีอัสนะครับผมเรื่องนี้มีใครแนะนำผมดูมั่งผมว่ามีขอพี่ครับถ้าพี่ดูแล้วก็ <laughs> พี่ใส่หูฟังดูนะพี่เพราะว่ามันหึมมากเรื่องนี้เสียงมันหึม ขนาดนั้นเลยเหรอน้อง ขนาดนั้นเลย ดูคนดู ตอนเดินคือเท่สุดนะครับผมตอนนี้เปิดเอฟเฟกต์หรือยังแล้วมาเราดูกันไม่อยากตีเลยคนดูไม่อยากตีเลยเขากำลังถ่วงเวลาอยู่นะครับผมแต่สักหน่อยจะเป็นไรไปใช่ไหม เอาไงดีคนดูเดี๋ยว FC ด่าคุณเอจะกูไปตี <laughs> เอาไงดีซากุระตาแดงก่ำคนดูกำลังเบิกเนตรวงแหวนนะครับผม <laughs> ซากุระมีเนตรวงแหวนด้วยดูดิใช่ปะเนี่ยอุ้ยแต่ว่าลืมให้ดูเลยคนดูฮะหากตัวละครตัวนี้คนดูวิ่งนะครับผมคนดูสังเกตดีๆคือหน้าม้า <laughs> หน้าม้าปลิวด้วยนะครับผมวิ่งหน้าม้าเปิดด้วยครับผมจะมีสักกี่ตัวกระเชียวที่หน้าม้าเปิดแบบนี้ตอนวิ่งใน map แบบนี้นะครับผมถ้าเกิดไม่ใช่รีอัสที่มีเพียงแค่ 2,000 ตัวในเกมเท่านั้นตอนอยู่ตัวนี้อยู่กับเราตัวหนึ่งแล้วนะครับผมไงกูขิงสดขออนุญาตตีนิดหน่อยละกันคนดู FC ไม่น่าด่านี่แน่เป็นก้อนกลมๆคนดูไม่รู้ว่าเรียกพลังอะไรเพราะเราก็ไม่ได้ดูนะครับผมแต่เหมือนไหมใครที่ดูก็คอมเมนต์ไม่ได้ว่าเหมือนในแอนิเมะเลยพี่ <laughs> เหมือนไหม <laughs> ไม่รู้ น่าจะเหมือนแหละนะครับผมโอเค FC ช่วยตีแล้วนะครับผมต่อมาเรามาอัพตัวละครกันนะครับผมอยากเห็นท่าแบบว่าเต็ม performance นะผมว่าจะคุ้มราคาหรือเปล่านะฮะดูเด็กคนดูนี่คือก้อนกลมๆปลาโปเกบอลหรือเปล่านะว่าไงจ๊ะพ่อหนุ่มอิตาลีมีหวานใจหรือยังมีหวานใจหรือยังมาฮะเรามาทำการอัพท่าก่อนแล้วก็แล้วกันคนดูซึ่งอัพท่าต่อไปคือ Crimson Lightning ว้าวอัพเลยละกันนะครับผมเป็นยังไง Crimson Lightning ถ้าจบแล้วพี่จะลงอีกไหมลงอีกเยอะตาเดียวก็พอแล้วมั้งน้องชายลงอะไรเยอะขนาดนั้นจริงๆแล้วเราลงไอเซนแค่วันละรอบก็พอนะครับผมคนดูฮะผมคิดว่ามันกินเวลาชีวิตเกินไปสำหรับโหมดนี้นะครับผมเอาเวลาไป กง <laughs> ไม่ใช่เอาเวลาไปทำการบ้านดีกว่าน้องเชื่อพี่ <laughs> มาครับผมคนดูเรามาลองท่ากันหน่อยสลับ อะไรสักลืมชื่อท่าเลยชวนคุยคิมสันอะไรสักอย่างนะครับผมคิงคิมสันหรือเปล่าขอสกิดได้ไหมคนดู สกิดนิดนึง FC ไม่น่าด่า ดูหน้าคนดูการโจมตีก็คือ ยิงลำเสออกมาเดี๋ยวรอก่อน กูเดี๋ยว FC เห็นไหมวะนี่เป็นแบบนี้ครับผมประมาณนี้อย่ายิงเยอะเพราะว่าต้องเลี้ยง damage ต้องเลี้ยงเลือดไว้นะครับผมท่าท้ายก็คือ Crimson Explosion คุณดูฮะระเบิดเลยเรามาลองดูกัน Crimson Explosion นะครับผมแต่ว่าวงถือว่ากว้างมากนะคุณดูวงถือว่ากว้างมากนะครับผมลองดูแม่ ไม่ทันเราต้องเลี้ยงไว้ผมไม่อยากตีมั่วนะคุณดูไม่อยากตีมั่วไม่อยาก <laughs> ถูกหวังน้องนะยังไม่ล้างฐานะคุณดูดิประมาณนี้นะสำหรับการโจมตีแต่ว่าวงกว้างครับผมประมาณนั้นเลยถ้ามองถึงตรงนี้กด DR ก็ได้นะจะได้ไปไกลๆได้เลยน้องชายจำไว้ด้วยคนดูช่วยผมจำไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดมองถึงตรงนี้ให้กดเดียโบเลยนะครับผมเดียโบโลเดียโบโลเลยจำไว้หลังหินตรงนี้ได้เลยน้องชายเตรียมรอกดเลยเกลือ รอกดเลยแน่ไงน้อง FC Mark ก็อยู่ซึ่งตอนนี้ก็เดินช้า <laughs> เดินช้ามากแต่ถือว่าดีที่เดินช้าเพราะว่าเราต้องถ่วงเวลาอยู่แล้วนะครับผมรอเวลามันเดินเข้ามาโอเคครับผมถึงโค้งหน้าแล้วถึงโค้งหน้าแล้วว่ะกำลังจะมา กำลังจะเดินมาแล้วนะครับผมถึงยังถึงแล้วหรือยังเฮ้ย ถึงแล้วป้าคนดูเตรียมกด <laughs> เตรียมกดโอเคกดแล้วกัน ดูที่ย้อนไปไหนโอ้โหย้อนมาไกลจ้าตรงนี้เลยเหรอ โอ้จะได้นะคนดูตัวนี้ใช้ได้ มันกดได้อีกหรือเปล่าคนดูหรือมันกดแค่ครั้งเดียว ถ้ากดอีกก็คือดีมากเลยนะครับผมพี่รู้ไหมถ้าเกิดมันชนะของ DR มันจะกดอีกไม่ได้โอเคพี่รู้แล้วน้องชายแต่ว่าแต่น้องชายพี่เองไม่ปิดฮาคิก่อนอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ปิดเหรอเองแต่งตัวเป็นไก่ตัน Blox Fruits เลยเนี่ยแต่งตัวเป็นไก่ตัน Blox Fruits เลยไม่ครับโอเคครับน้องชายโอเคเลยน้องชายรอบนี้ขอกดเท่ๆแล้วกันกดเท่ๆนะครับผมมันกดซ้ำได้บอกเลยดีเลยตัวเนี้ยโคตรดีคนดูควรจะมีสักตัวถ้าเกิดมาลงไอเซนนะครับผมแล้วดูย้อน มาตรงไหนเนี่ยตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผม โอ้โห มันเอากลับฐานเลยเลย เอากลับบ้านเลย โคตรไกลแม่เป็นไงกันบ้างครับผมก็น่าว่าเป็นตัวละครที่ดีๆจริงครับผมสำหรับเดียโบโลนะครับผมว่าในส่วนของโหมดอื่นไม่รู้ครับผมแต่ว่าไอเซนนี่ของดีควรทำเก็บไว้นะสำหรับเดียโบโลนั่นเองและเราขอตัดไปตอนจบแล้วกันก็คือเราไปได้ประมาณ 6,000 นั่นเองครับผมคนดูฮะก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่ดูซีได้มาเท่าไหร่นะครับผมคนดูฮะเอาว่าได้มาทั้งหมด 23 นะครับผมเยอะปะวะคนดูเยอะไหมแต่ว่าต้องเอาอีกต้อง โถว่าไงเอาตัวจริงไหมครับโอเค FC ทั้ง <laughs> ไปทุกเซิร์ฟเองจำค่าด้วยเหลืออย่างนั้นดูการแต่งตัวของเราคนดูภาพไม่โหลดนะครับผมเองจำได้อย่างนั้นเหรอว่าไงน้องชายพี่นี่พี่เองลงไรเดี๋ยวพาไปลองแต่ว่ารอบนี้จะเอาดาร์กเน็ตมาเล่นกันละกันนะครับผมคนดูฮะเป็นตัวละครที่ ไม่ได้ชอบขนาดนั้น <laughs> ก็ชอบประมาณนึงเลยเราชอบทุกคนในทีม พระเอกอยู่แล้วนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วชอบเมกุมินกับความมากที่สุดนะครับผมลงไอเซนไหมครับพี่โอ้โหน้องชายพี่เพิ่งลงมาแต่ก็ได้อะได้เข้าเลยแล้วกันคุณดูว่าไม่ต้องจัดทีมใหม่ด้วยเข้าเลยแล้วกันนะครับผมไปลงอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้เราอาจจะได้ในส่วนของเขาเรียกอะไรวะ ชาโดผู้หญิงก็เป็นได้นะครับผมถ้าเกิดเราดวงดีนะหน้าแบบสักหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยถึงปะวะ โอ้โหแล้วเข้ามาทุกคนยกเว้น FC ของเรา <laughs> เข้ามาทุกคนแล้วเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย auto battle อ๋อนี่ auto play เหรอกูลองกดหลังนั้นนะมันคือแบบวาง auto ใช่ไหมคนดูหุยน่าสนใจมาลองดูกันนะครับผมหรือว่ามันโหมดนี้ได้ปะวะคนดูโหมดนี้มัน technical มันเกินไปหรือเปล่ามันจะ auto play ได้เหรอกูกดไปแล้วว่ะโอเคเปิด auto เอาไว้แล้วเดี๋ยวก่อนนะใครมาตั้งคาจิโร่ข้างหน้านั่นนะ เดี๋ยวก่อนโอเครู้แล้วก็ดู <laughs> ของผมเองขายทิ้งเดี๋ยวก่อนมึงตั้งมั่ว <laughs> มึงตั้งอะไรเนี่ยมันตั้งมั่วตั้งซัวเลยเดี๋ยวก่อนโอเคคนดูครับผมดูว่าการ auto นั้นจะไม่เหมาะกับการลงไอเซนนะครับผมเหมือนจะเหมาะกับการลงโหมดนี้นะครับผมเฮ้ยข้างหลังเลยบอกว่าเราตั้งด้วยนะครับผมใช่ไหมเนี่ย นั่นไงคนดู นั่นไงมาตั้งกันตรงนี้นะ <laughs> ตั้งอย่างซั่วเลยก็นั่นแหละครับผมหรือว่าการลง auto นั้นจะไม่เหมาะสำหรับในส่วนของการลงไอเซนเท่าไหร่ครับผมเพราะงั้นแล้วไม่อย่าลืมอย่ากด auto ไปขาสำหรับโหมดไอเซนนะครับผมแต่ว่าในส่วนของ story นั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยลองเลยแต่การ auto นั้นมันจะดีกับการเล่นคนได้อย่างนั้นเหรอไม่รู้นะครับผมก็คอมเมนต์กันไว้ได้สำหรับใครที่ลองมาแล้วนะฮะคนดูในท้ายที่สุดเราก็จบไปเพียงแค่799เท่านั้นคุณดูฮะโคตรไวจะจัดเลย และพอหลังจากนั้นก็ทำการสุ่มตู้เพื่อหายูสุเกะครับผมคุณดูฮะจากเรื่องคนเก่งฟ้าประทานนั่นเองครับผมก็คือตัวนี้เสื้อเขียวๆครับผมเพื่อที่จะไปรวบรวมทำในส่วนของ6ดาวนั่นเองฮะแต่ว่าปรากฏว่าเราโชคดีกว่านั้นตรงที่ว่าเว้ย ตัวอะไรเนี่ยโบจิไม่ใช่หรอคนดูไอ้ที่แบบว่า introvert อยากเปิดวงดนตรีไม่ใช่เหรอเรื่องนี้เราเคยดูนะครับผมมันมีในตู้ด้วยเหรออย่าบอกนะคนดูว่าตัว secret ใช่หรือเปล่าใช่ไหม ลองดูคนดู ใช่ใช่ไหม โบจิใช่ไหมคนดู เนี่ยคนดูไม่มีในตู้นะครับผมโอเคเราได้ตัว โบจิมาโอ้วันนี้โชคดีจัดเลยนอกจากรีอาร์ตนอกจากดาร์กเน็ตก็มีโบจิด้วยนะครับผมไงล่ะน้องพี่ของจริงไหมล่ะน้อง ของจริงไหมล่ะลองดูตัวแล้วกันนะตอนนี้ ยูสุเกะคิดว่าน่าจะครบแล้วนะผมไปเตรียมทำ6ดาวแล้วก็เหลือคัวบาร่านะครับผมคัวบาร่าน่าจะยังไม่ครบเลยคนดูขอเก็บรวบรวมก่อนนี่ไงคนดู trade ได้จริงด้วย damage 5,000นะครับผมคนดูเอ้ยโชคดีมากๆเลยวันนี้คุ้มจัดและพอหลังจากนั้นเราก็เอาดาร์กเน็ตมาลองเล่นดูครับผมคนดูว่าปรากฏว่า บอกเลยครับผมคนดูเราก็ได้เจอกับ FC อีกแล้วนะโชคดีหรือว่าโชคร้ายมาเฮ้ยตัวจริงโอ้โหทุกห้องเลยกูเจอทุกห้องจริงๆ FC เรานี่มันอยู่ทุกที่จริงๆเลยนะครับผมคนดูอยู่ทุกที่จริงๆเลยตีติดเลือดไหลด้วยว่า Masochist Lady ครับผมก็คือดาร์กเน็ตของเรานั่นเองครับผมดูคนดู ดูการตีนะครับผมตอนแรกที่ปรากฏตัวมาก็คือในเรื่องก็คือดูปกตินะครับผมดูการฟันนี่ไงตอนแรกปรากฏตัวมาคือปกติมากครับผมแต่พอไปเรื่อยปุ๊บมันเริ่มแปลกๆแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คือมันชอบโดนการโจมตีชอบโดนฟันครับผมดูจากที่แอดมินตั้งชื่อคือมาโซคิสใช่ไหมคนดูใช่แล้วครับผมฮะเขาคือตัวแท้งรับ damage นั่นเองครับผมง่ายๆเลยคือชอบถูกทรมานนั่นเองครับผมคนดู แล้วแม่ง แล้วหน้าฟินด้วยจะดูตอนถูกทรมานอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบเลยและซึ่งพออัพเต็มคนดูฮะท่าโจมตีก็คือ โอ้โหคนดูดูเก่งกว่าในเรื่องอีกคนดูฮะ ดูเก่งกว่าในเรื่องอีกลองดูคนดูลองเขาโจมตีเองเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะครับผมลองดูนะคนดู ถ้าการโจมตีคือน่าจะเท่น่าดูเดี๋ยวขอนี่คนดูดู เห็นไหมคนดู <laughs> เก่งกว่าในเรื่องอีกนะครับผมสำหรับใครที่ชอบดูแนวต่างโลกนะครับผมแล้วก็ ตัดสินใจที่จะหาเรื่องใหม่ดูคนดูแนะนำเรื่องนี้เลยโคโนซุบะนะครับผมมันจะเปลี่ยนการดูแนวต่างโลกของคุณไปตลอดกาลเลยโอเคตอนนี้บอสมาเรียบร้อยแล้วครับผมคนดูฮะ ไวจะจัดเลยเขาเล่นแนวหน้ากันคนดูเขาเล่นโซนหน้ากันนะครับผมดูซิเป็นยังไงอ้าว บอสตายเลยเหรอ เดี๋ยวโคตรไว พี่ดู skill ม็อบไหมครับโอ้โหเดี๋ยวนะจะบอกนะที่จะจบเร็วก่อนหน้านี้ก็คือ ใช้ม็อบเหรอ ใช้ม็อบเหรอน้องชายพี่เดี๋ยวดู damage FC เราตอนนี้ 100M คนดูฮะอยากเห็น skill ม็อบเหมือนกันเห็นเขาว่าถ้าเกิดได้มาแล้วก็มันจะโหดแบบสุดๆไปเลยจะดูจากบอสที่ตายอย่างไวก็โหน่าจะโหดจริงคนดูแต่น่าจะแพงไหมใช่ไหมคนดูโหดจริงแต่แพงหรือเปล่าอ้าวโหดู skill คนดูดู skill โอ้โหโคตรเท่เลย หน้านะผมหน้าได้อยากได้เหมือนกันนะคนดูม็อบ7 ดาวโอ้โห มีหน่วงนะเนี่ยมีหน่วงนะเนี่ยคนดู เอาว่าไหนลอง skill โอ้ยยังอัพไม่ตันเลยถ้าอัพตันอาจจะโหดก็ได้คนดูอัพตันพี่เปิดเอฟเฟกดูได้เลยน้องชายพี่รอดูเอฟเฟกของเองเลย เองเปิดมาว่า จะใช้ skill ใช่ไหม เอาไง ใช่อุ้ย โว้ย ม็อบล่างตายเลย <laughs> บอสตายเลยอย่าบอกให้จบเมื่อกี้โคตรดูคุณดู damage ขึ้นมา150กว่า billion <laughs> my god โอเคคนดูยอมแพ้แล้วคนดูแม่งแรงจริงต้องหาสุ่มเลยสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้กันสำหรับในส่วนของ เลียสและก็ดาร์กเน็ตเดี๋ยวที่เราเพิ่งได้มาก็บิดดีไหมคนดูขออนุญาตบิดหมดไม่สนลูกใครแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย